สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูไผ่นะคะ วันนี้ครูไผ่จะมาสอนต่อจากครูวันเรื่องที่แล้วนะคะก็คือเรื่องการตรัสรู้นะคะ แต่วันนี้นะคะครูไผ่จะมาสอนเรื่องการปรินิพพานนะคะ เดี๋ยวนะคะเรามาดูกันนะคะว่าครูไผ่จะมีอะไรมาให้นักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจนะคะ ดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อดูเสร็จแล้วนะคะ จะมีคำถามนะคะ ให้นักเรียนตอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
หรือวันสิ้นพระชนม์ของพระพุทธเจ้าที่เมืองกุสินาราในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เมื่อพระชนมายุได้แปดสิบพรรษาพอครบเจ็ดวันในวันรุ่งขึ้นก็มีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระองค์ เป็นยังไงบ้างโยมพุทธประวัติของพระองค์พอเข้าใจภาพต่างๆมากขึ้นไหมลูก
ค่ะหลวงตา หนูจำได้ว่าพระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และก็ปรินิพพาน วันเดียวกันเลยใช่ไหมคะคุณตา
ใช่แล้วลูกตาจะสรุปให้ฟังอีกรอบก็แล้วกันนะ พระองค์มีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายาประสูติเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกและทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราต่อมามีพระโอรสหนึ่งพระองค์พระนามว่าราหุล และพระองค์ก็ได้ออกผนวดเพื่อค้นหาวิธีดับทุกข์ ต่อมาก็ได้ตรัสรู้และได้แสดงพระธรรมแก่ประชาชนจนเสด็จปรินิพพานซึ่งเป็นวันเดียวกันตามที่พลอยเข้าใจถูกต้องแล้วลูก นี่ก็สายแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วกราบลาหลวงตาก่อนนะลูก
ค่ะ
เจริญพร
เอาละค่ะน้องๆ พอจะทราบพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าโดยสังเขปกันไปแล้วนะคะ
อ่าเมื่อเราเรียนเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูไผ่มีคำถามนะคะ มาให้นักเรียนตอบกันนะคะคำตอบนะคะก็จะอยู่ในบทเรียนนะคะที่เราเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่ใด หนึ่ง กรุงกบิลพัส สอง กรุงกุสินารา สาม กรุงราชคฤห์ อ่า นะคะ อ่า ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆนะคะ คำถามก็คือ พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุเท่าใด หนึ่ง หกสิบพรรษา สอง เจ็ดสิบพรรษา สาม แปดสิบพรรษา อ่า เมื่อนักเรียนฟังคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูไผ่นะคะจะให้นักเรียนนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ หรือว่านักเรียนนะคะ อัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ครูไผ่หวังว่านะคะ นักเรียนคงจะทำคำถามของครูไผ่ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูไผ่ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ